การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแม่แอบมีกิ๊ก แม่ไม่รักหนู
ฉัน คนผม twintail สีแดง ชื่อลาวันค่ะ ฉันมีน้องสาวซึ่งเป็นแฝดคนละฝา น้องสาวฉัน ชื่อว่าพิมดาว อ้าวข้าวจีกลับมาแล้วเหรอ ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย ร้องใหญ่เลยสงสัยจะหิว คุณแม่คะ
นี่เห็นไหมว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ถ้ารีบกะอีแค่ข้าวแมวก็ไปเทเอง
คุณแม่คะ แต่นี่มันก็ได้เวลาข้าวเที่ยงแล้ว
ก็เพราะอย่างนั้นไง ฉันถึงได้ยุ่ง อย่ามากวนฉันตอนนี้จะได้มะ ฉันนัดคุณพักรบเอาไว้
ก็อย่างที่เข้าใจละค่ะ คุณแม่น่ะ แอบมีกิ๊ก คุณแม่แอบติดต่อผู้ชายคนนี้มาพักใหญ่ ๆ แล้ว
ขอโทษนะคะคุณพักรบที่มาสายไปหน่อย พวกเด็กๆมันวุ่นวายนะคะ ทีแรกฉันจะไม่เอาไว้หรอก แต่นายพีพ่อมันนี่สิ อะไรนะ นี่แอม เขาทิ้งพวกหนูเอาไว้ แล้วดูสิเนี่ย รอยมีดพวกนี้ทำไมถึงทำอาหารเองแบบนี้ลูก
ก็คุณแม่ไม่ได้ทิ้งเงินไว้ให้พวกหนูเลยค่ะคุณพ่อ พวกหนูหิว ก็เลยพยายามทำอาหารกินเอง
โธ่ลูกเอ้ย ทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้นะ ไม่เคยสนใจใยดีลูกเต้าเลย ไม่เป็นไร พ่อกลับมาแล้ว เดี๋ยวไปทำแผลก่อนนะลูก
พี่ลาวัน คุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันน่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องที่คุณแม่ออกไปเจอผู้ชายนั่นแหละ
นี่แอม ให้มันน้อยๆหน่อยนะ ทำอะไรลับหลังผม อย่าคิดว่าผมไม่รู้ นี่ไอพี เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เรื่องนางเด็กสองคนนั่นน่ะ ไม่ใช่ธุระที่ฉันต้องมาเดือดร้อนเลย ก็แค่เกิดมาด้วยความผิดพลาด ฉันจะไม่เอาไว้ แต่แกจะเอาไว้ งั้นแกก็นั่งเลี้ยงไปสิ นี่แอม ผมถามจริงนะ คุณมีจิตสำนึกของความเป็นแม่บ้างไหม ขนาดสัตว์มันยังรักลูกมันเลย นี่มันชักจะมากไปแล้วนะ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านฉัน เป็นชื่อฉัน ฉันให้ซุกหัวนอนก็ดีเท่าไหร่แล้ว
พี่ลาวัน หนูว่าคุณแม่เขาไม่รักเราเลย ข้าวจีตกใจเหรอ ไม่เป็นไรนะ คุณพ่อของพวกเราทำงานเป็นหน่วยกู้ภัยธรรมดาทั่วๆไป ท่านพยายามรักษาความเป็นครอบครัวเอาไว้ ในวันหยุดท่านก็พาพวกเราสองคนออกมาเที่ยว
ไม่เป็นไรนะ ลาวัน พิมพ์ดาว เขาจะไม่ตามมาก็ช่างเขา เรามากันแค่นี้ก็ได้ เฮ้ย คุณพักรบคะ เมื่อไหร่แอมจะหมดเวรหมดกรรมก็ไม่รู้ กลับไปก็เจอแต่สภาพเดิมๆที่น่าเบื่อ
ก็ไม่เห็นจะยากเย็นเลยนี่ครับ ถ้าคุณแอมจะบีบพวกนั้นให้ออกไปจากชีวิต เรื่องเงินก็อย่าให้เล็ดลอดออกไป โอนมาให้ผมก่อนก็สิ้นเรื่อง
ก็ได้นะคะ แอมน่ะไว้ใจคุณพักรบ ทำแบบเนี้ยพวกนั้นจะได้ออกไปจากบ้านแอมสักที อีกอย่างนะคะ การเลี้ยงเด็กมันน่าเบื่อน่ารำคาญจะตายไป ทำอะไรก็ไม่ได้เลยต้องมานั่งดูตลอด วันนี้ล่ะ ทุกอย่างมันต้องจบ ฉันจะไม่ให้พวกแกสักแดงเดียว จะได้เลิกหน้าด้านหน้าทนกัน แล้วหลังจากนั้นฉันจะได้อยู่กับผู้ชายที่ฉันรักอย่างเปิดเผย ไม่ต้องมาหวานอมขมกลืนแบบทุกวันนี้ เชิญหมายเลข สี่ห้าสี่ ที่ช่องบริการสามค่ะ
โอ้ยนี่จะร้องไห้หาพระแสงอะไรกับอีกแค่แมวตัวเดียว ฉันถอยรถมาไม่ทันเห็น
แต่วันนี้เป็นวันเกิดของพิมพ์ดาว ก็ถือว่าเป็นวันเกิดข้าวจี่ด้วย แต่มันต้องมาเจออะไรแบบนี้
หน่อยนางเด็กสองคนนี่อย่ามาทำให้คุณพักรบเขาไม่สบายใจนะ แอมห้ามแตะต้องลูกผมนะ แกกลับมาก็ดีแล้วนะ ตอนเนี้ยทั้งเงินในบัญชีแล้วก็บ้านหลังนี้เป็นชื่อของคุณพักรบเขาทั้งหมด พวกแกไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร ถ้าทนไม่ได้ก็ออกไปซะ ฮะ แอม คุณจำเอาไว้เลยนะ คุณต้องได้รับผลในสิ่งที่คุณทำ ลาวัน พิมพ์ดาว พ่อขอโทษนะลูกนะ ที่เลือกแม่แบบนั้นมาให้ลูก งานประจำที่พ่อทำ เงินเดือนมันอาจจะไม่มาก ไม่พอส่งพวกหนูเรียน แต่พ่อจะมาเล่นดนตรีเปิดหมวกที่นี่ทุกเย็น เพื่อหาเงินให้พวกหนูนะลูก แล้วก็เรื่องเจ้าข้าวจี่ แมวของพวกลูก พ่อต้องขอโทษจริงๆลูก นี่พ่อหนุ่ม ฉันเดินวนมาได้ยินอยู่นานแล้ว ถ้าคิดจะเอาดีด้านดนตรี ก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลซะด้วยสิ เผื่อดังขึ้นมา ขนาดคนเก็บขยะที่อยู่ซอยนู้น เขายังทำคลิปลงช่อง YouTube เกี่ยวกับการแยกขยะขายขยะเลย เดือนหนึ่งได้หลายตังค์อยู่นะ
หลังจากนั้นคุณพ่อ ของพวกเราก็ตะเวนเล่นดนตรีในหลาย ๆ ที่ แล้วก็ถ่ายคลิปตามคำแนะนำของคุณป้าคนนั้นจนกลายเป็นไวรัล เมื่อเป็นที่รู้จักจากการที่มีคนแชร์ออกไป ก็เลยเริ่มมีคนมาติดต่อจ้างงาน
จริงเหรอครับพี่ ได้เลยครับ ขอบคุณมากนะ
คุณพ่อเก่งมาก ๆ เลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่คุณพ่อก็เยี่ยมมาก ๆ นั่นสิคะ แค่นี้ก็ดีมากแล้วค่ะ ส่วนเรื่องโรงเรียน หนูก็เรียนโรงเรียนธรรมดาได้
ลูกเอ้ย พ่อจะทำทุกอย่างให้หนูสองคนไม่รู้สึกว่าขาดนะลูกนะ
ส่วนทางด้าน คุณแม่ของพวกเราสองคน
ไม่ได้นะ คุณพักรบ ตอนแรกคุณไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ฉันขอล่ะ อย่าเอาบ้านหลังนี้ไปจำนองนะ
นี่ แอม ก็คุณโง่เอง เซ็นยกให้ผมหมด ผมเป็นเจ้าของ ผมจะทำอะไรกับมันก็ได้
เฮ้ย อีกแล้ว ได้ยินมะ แม่ผู้หญิงบ้านนั้น เวรกรรมแท้ๆ
ก็ช่วยไม่ได้ละนะ เมื่อก่อนเห็นนางมีลูกมีสามีที่ดีอยู่แล้ว แต่ดันเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ก็ต้องเจออะไรแบบนี้เป็นธรรมดา
ก็จริงนะ หลงผิด คิดจนตัวตาย ทางโน้นเขามีแต่เจริญเอาเจริญเอา เรื่องนี้ก็เป็นแนวกึ่งสะท้อนสังคมนะคะ ซึ่งแสดงถึงปัญหาในครอบครัว ดูคลิปจบแล้วถ้าอยาก support และเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวากดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเรา Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย